กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายวัดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าค่ะวันนี้ก็มาพบกับผู้ค่าอีกตามเคยนะเจ้าค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยเจ้าค่ะว่ามื้อนี้ผู้ค่าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังเนาะจ้า มื้อนี้ผู้ข้าก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกลีบทองพันชั่งเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ ตัดใบตองก็ขนาดใหญ่นิดนึงเนาะเจ้าค่ะ พับกลีบใหญ่ก็ตัดใหญ่พับกลีบน้อยก็ตัดน้อยแล้วแต่ชิ้นงานที่เราสิใช้เด้อเจ้าค่ะ อันดับแรกเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะพับใบตองประมาณแนวนี้เจ้าค่ะเศษหนึ่งส่วนสามเนาะเจ้าค่ะพี่น้อง หักมุมลงมาจ้า ด้านนี้ก็หักมุมลงมาคือกันจ้า สิได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้า พอเขาได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเนาะเจ้าค่ะบัดนี้ดึงด้านนี้มาเจ้าค่ะนี่ คล้ายๆการกลีบรังแตนเด้อเจ้าค่ะ ฝั่งนี้ก็ดึงทบมาคือกันเจ้าค่ะ ใบตองผู้ค่าค่อนข้างจะแข็งแล้วก็กรอบ อันนี้เป็นหัวใบตองเนาะมันก็เลยสิยากแน่ ด้านนี้กระทบมาคือกันเจ้าค่ะ ฝั่งนี้คือกันเจ้าค่ะ เสียงกรอบของใบตองครอบแคบครอบแคบ แล้วก็หักมุมมาเจ้าค่ะ อันนี้ก็หักมุมมา หลังจากนั้นก็แม็กเด้อจ้า แล้วก็ตัดเศษส่วนเกินออกเจ้าค่ะ ถามว่ากีบนี้เอาไปใช้เฮ็ดหยังเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ กีบนี้เอาไปใช้ตกแต่งพานบายศรีพานขันหมากเจ้าค่ะ ตกแต่งได้หลายแบบเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะจะเอาไปเป็นตัวตกแต่งพานขันหมากก็ได้เจ้าค่ะเฮ็ดกระทงก็ได้เด้อเจ้าค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่ากีบทองพันชั่งแต่ของผู้ค้าเฮ็ดสิบ่คือของคนอื่น ของคนอื่นเฮ็ดปลายสิบ่แหลมแนวนี้เด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ อันนี้ผู้ค้าสิเน้นปลายแหลมเจ้าค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันอีกเทื่อนึงเนาะเจ้าค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งอีกจักอันเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ อันนี้สิเป็นส่วนของปลายของใบตองก็จะค่อนข้างเฮ็ดง่ายกว่าช่วงโคนของใบตองเนาะ เพราะว่าผู้ค้าฉีกใบตองมาแล้วผู้ค้าตัดครึ่งนี่พี่น้อง มันละเป็นแบบนี้ ส่วนนี้มันแข็งมันจะเฮ็ดยากนิดนึงเนาะ ภาพก็บ่ฮู้ว่าสิชัดเจนดีบ่เนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ทรงอยากมืดเนาะ พับมาเศษหนึ่งส่วนสามเจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็หักมาแนวนี้เจ้าค่ะ เอายับขึ้นสูงๆในกล้อง หลังจากนั้นก็พับอันนี้มาเจ้าค่ะ ฝั่งนี้ก็ดึงมาเจ้าค่ะ เอานิ้วชี้เฮานี่สอดเข้าไปแล้วก็ดึงมา บัดนี้ชั้นที่สองก็ดึงมาอีกเจ้าค่ะ ฝั่งนี้ก็ดึงมาเจ้าค่ะ เอานิ้วชี้สอดเข้าไปแล้วใช้นิ้วโป้ดึงมาเด้อจ้า จ้ะ ทรงอยากมืดเนาะพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นชัดบ่เจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็พับทบเข้าเจ้าค่ะ ฝั่งนี้ก็พับทบเข้าคือกันเจ้าค่ะ ก็แม็ก เป็นจั่งใดพี่น้องเจ้าขา กลีบทองพันชั่งเนาะเจ้าค่ะ ให้พี่น้องติชมเข้ามาเด้อเจ้าค่ะ เป็นแนวใดก็ได้เนาะ กลีบนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบเด้อพี่น้องเจ้าขา เวลาตกแต่งออกมาแล้วก็จะงามเด้อพี่น้อง เบิ่งแนวนี้ก็คือธรรมดา แต่เวลาตกแต่งออกมาจะงามเจ้าค่ะ เวลาเราตกแต่งหรือเราเรียงก็สิซับว่างกันแนวนี้เด้อเจ้าค่ะ หรือเราสิเฮ็ดเป็นกลีบแมงดาหรือกลีบบัวก็ได้แล้วแต่เราเนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา หวังว่าคลิปนี้พี่น้องสิได้ประโยชน์บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเจ้าขา เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ กลีบทองพันชั่งเนาะ ผู้ใดให้คำแนะนำหยังเข้ามาได้ก็แนะนำผู้ข้ามาได้เด้อพี่น้อง อันใดควรเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเนาะ ผู้ข้าก็สิเฮ็ดออกมาได้บ่สวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ ขอบอกขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเด้อเจ้าค่ะ ฝากในเด้อ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนพบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ